คือคือวันนี้ขอขอเปิดใจผ่านอีจันแล้วกันเนาะคือ วันนี้ผมแข็งแรงพอที่จะจะคุยกับพื้นที่ปลอดภัยผมแล้วเรื่องลูกๆเนี่ยตัดไปได้เลยผมถวายชีวิตอยู่แล้วนะเมื่อไหร่ อยากจะจี้จุดอ่อนผมอะจี้เรื่องลูกมาผมสู้ขาดใจเลยแล้วอะไรที่ ยี่สิบปีผมไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะแต่ถ้ามามั่วๆใส่ร้ายเรื่องลูกเนี่ยผมอาจจะแถลงข่าวสดแล้วพูดคำหยาบก็ได้อันนี้ส่วนตัวผมนะเพราะความเป็นพ่อนะ แต่ผม ผมขอขอบคุณภรรยาแล้วกันเพราะว่าจริงๆเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย แต่เวลามีข่าวเนี่ยเชนธนาและภรรยา
อืม
หุ้นอามาโดผมไม่ถือผมไปชวนเขามาทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ในบริษัทเนี่ย มาแบกความหวังความฝันของเด็กผู้ชายที่มันทะเยอทะยาน อยากจะเป็นเศรษฐีเป็นเด็กบ้านนอกอยากจะเติบโตเขาต้องมาแบกอะไรก็ไม่รู้แต่เวลามีคดีเนี่ย จริงๆคู่กรณีก็อาจจะรู้นะว่าภรรยาผมไม่เกี่ยวแต่รู้ว่าเขาเป็นจุดอ่อนผม นะแต่วันนี้ก็ถือว่าจี้ถูกจุดอ่ะมันก็ปลุกเชนธนาร่างสุดท้ายขึ้นมาแก้ปัญหาเหมือนกันขอโทษเขาแล้วกันคือเขาไม่ควรมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยอ่ะไม่มีทางเลยที่หัวข่าวจะเป็นเชนธนาและภรรยา
อืม
แต่ทุกคดีมีภรรยามาเกี่ยวข้องหมดเลยสงสารเขาแล้วก็ จริงๆความเป็นลูกผู้ชายอ่ะถ้าผมมีคู่กรณีอ่ะผมจะไม่เอาภรรยาเขามาเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะว่าเราให้เกียรติกันและกันนะแต่วันนี้ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตที่เราต้อง ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น แล้วก็ก็ขอขอโทษภรรยาด้วยแล้วก็ถ้าเกิด
ก็ขอบคุณเขา
ฟื้นไปได้เนาะหมดหนี้หมดสินก็จะดูแลจน แก่ไปด้วยกันน่ะแล้วก็อยากจะแบบ สมมุติ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนั่งข้างๆแล้วก็แบบเออเราใช้ชีวิตด้วยกันมาดีเนาะ ตายไปก็จะได้หลับสบายๆไม่ต้องห่วงกัน